สามสิบเอ็ด รูปห้าเหลี่ยมกขกขคงจมีพื้นที่เท่าไหร่ อันนี้ก็แบ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมกับพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือห้าคูณกับสองจุดห้า ก็ได้เป็นห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็เป็น สิบสองจุดห้า พื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองอะไรล่ะ คูณฐานคือห้าและคูณสูงคือ สองจุดห้า ก็ ก็เมื่อกี้แหละ ได้เท่าไหร่ก็หารด้วยสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไร สิบสองจุดห้า หารสอง สิบสองจุดห้า บวกกับ สิบสองจุดห้า หารสอง ก็ต้องได้เป็นอะไร อันนี้ก็ได้เป็นละ หก หกจุดสองห้า นะก็บวกกับนี่ก็ได้เป็น สิบแปดจุดเจ็ดห้า เพราะนั้นก็ตอบ สิบแปดจุดเจ็ดห้า